สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nicha.tarot นะคะ ช่วงเวลาเช้าก็ดี ช่วงเวลาบ่ายก็ดี ช่วงเวลาเย็นก็ดี ไม่ว่าคุณจะเข้ามาฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาไหน ทุกช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบกับปาฏิหาริย์บางอย่าง เขาบอกว่าในชีวิตของเราทุกสิ่งทุกอย่างจะไหลผ่านตัวเราไปเพียงหนึ่งครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านเราไปเพียงหนึ่งครั้ง วันนี้ให้ไพ่ Oracle สำหรับแสงสุข ส่งพลังของปาฏิหาริย์ว่าปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ปาฏิหาริย์ใดคะที่จะเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณ ทุกๆเวลาเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมีช่วงเวลาที่มีความสุขและความสบายใจ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเดินทาง และเป็นทางแยกที่คุณกำลังคิดและตัดสินใจว่าจะเดินทางไปทางไหนดี หากคุณไม่รู้ หากคุณยังไม่มั่นใจ ถามผู้รู้ ถามผู้ที่ท่านผ่านประสบการณ์ ผู้ที่มีองค์ความรู้ และจะสามารถชี้นำทางให้คุณจะได้เดินทางตามเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะว่าชีวิตของเรามีเพียงครั้งเดียวในชีวิตเกิดมาหนึ่งครั้ง และเราจะใช้ชีวิตที่มีอยู่ในวันนี้ให้คุ้มค่าและให้เป็นไปตามเส้นทางที่สุขสงบร่มเย็นและสบายใจนะคะ อีกหนึ่งพลังงานคือการที่เราแบกเรื่องราวมากมาย ผูกมัดไว้กับตัวเอง การแบกก็ทำให้เรารู้สึกหนักใจไม่สบายใจ แต่ขอให้รู้ว่าการที่คุณสามารถแบกโลกทั้งใบไว้ได้ นั่นหมายความว่าคุณมีพละกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งและทรงพลัง คุณมีความมุ่งมั่น มีความเพียร ความอดทน หัวใจของคุณนั้นน่านับถือที่สุดนะคะ ที่สามารถแบกโลกทั้งใบไว้กับตัวเอง ผูกไว้ เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อครอบครัวของคุณจะได้อยู่อย่างสุขสบาย ผู้ที่สามารถแบกโลกไว้ทั้งใบ เขาจะต้องมีหัวใจที่เข้มแข็ง และทรงพลังที่สุดนะคะ ต่อให้แบกโลกทั้งใบ ตัวคุณนั้นก็ยังคงสง่างามอยู่เสมอ เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ด้วย พลังของความรู้สึกที่ดีที่เราจะมีให้กับตัวเราเองในทุกๆวันนะคะ ข้อความนำทางวันนี้คือการที่คุณจะแบกความรักแบบกำลังใจ แบกความสุขไปด้วยระหว่างทาง วันนี้เราให้พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้ทรงพลังของปาฏิหาริย์ใดคะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณรู้สึกดีและสบายใจดี สองเหรียญคือการวนกลับ คุณจะสามารถสร้างสมดุลและสร้างความ balance รายรับรายจ่ายให้สมดุล เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ปาฏิหาริย์ที่น่าภูมิใจมากที่สุดก็คือเราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ และสองเหรียญยังหมายถึงการที่วนกลับ สิ่งไหนที่คุณทำไว้ สิ่งนั้นจะวนกลับย้อนมาตอบแทนให้คุณนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ขอให้มีกำลังใจที่ดีไว้ ปาฏิหาริย์ของคุณก็คือการที่คุณสามารถยังคงรักษากำลังใจไว้ สามเหรียญ คุณจะได้รับโอกาสที่ดี คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จะได้รับการสนับสนุนจาก partner หุ้นส่วน คุณจะพบกับโอกาสที่ดี จะได้ทำธุรกิจใหม่ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณสามารถจะผ่านเรื่องราวและคุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถของตัวเอง คุณจะได้ผู้ร่วมงานที่น่ารัก คุณจะได้ผู้ที่มีพลังงานเดียวคล้ายกับคุณทำงานร่วมกับคุณนะคะ ปาฏิหาริย์ใดอีกคะที่จะนำพาให้คุณพบแต่เรื่องราว คือ The World ค่ะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง ดินน้ำลมไฟ คุณจะได้ติดต่อสื่อสาร และเดินทางท่องเที่ยว ติดต่อการค้าขายการต่างประเทศ ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะได้ลงทุนในธุรกิจใด ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำลงไปนั้นจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ Complete เวลาคุณได้พบกับไพ่ The World ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไป คุณจะพบปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณสามารถเป็นอิสระและคุณจะได้เดินทางออกท่องเที่ยวรอบโลกก็เป็นได้ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลง และคุณสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาทุกอย่าง จะยังคง สมดุลและผ่านพ้นไปได้ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเองนะคะ ปาฏิหาริย์ใดอีกคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณรู้สึก ชุ่มฉ่ำในหัวใจ The Hangman คือการที่คุณสามารถตระหนักรู้และเข้าใจในคุณค่าของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณมีพลังของสติปัญญา คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ด้วยพลัง ที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณเป็นผู้ที่รักความสงบ คุณจะมองโลกในมุมที่แตกต่างออกไป และชีวิตของคุณ จะใช้ชีวิตทวนกระแสโลก หากโลกวุ่นวายแค่ไหน คุณยังคงหาความสงบร่มเย็นให้กับตัวเอง ไม่ว่าโลกภายนอกจะมีแต่การแข่งขัน มีแต่ความ ยากลำบาก แต่คุณก็ยังคงสามารถหาความสุขและมุมเล็กๆที่ทำให้คุณได้เป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ อุปสรรคใดที่ฆ่าเราไม่ตาย ปัญหาใดที่ทำให้เราสามารถ ผ่านพ้นไปได้ คุณจะเติบโตจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ คุณจะสามารถผ่านทุกเรื่องราวไปได้ ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่ในตัวเองนะคะ อีกหนึ่งข้อความนะคะ ปาฏิหาริย์ใดคะที่จะทำให้คุณ ผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้ Justice คือความยุติธรรม ถึงเวลาแล้วที่ความยุติธรรมได้เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่ทำไป สิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณเสมอ ความยุติธรรมมีอยู่จริง เมื่อเรา มองเห็นว่า ธรรมชาติ นั้น จะหมุนวนและแปรเปลี่ยนไป ขอให้เราทำใจให้สบาย ความยุติธรรม จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ทำดีได้ดีเสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณสั่งสม สิ่งที่คุณมีจะนำพาให้คุณไปประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองใต้สำรับเป็นเดอะซัน ชีวิตและปาฏิหาริย์ของคุณ ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ผ่านพ้นอุปสรรค หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ชีวิตที่เหลือนับจากนี้ไป จะเต็มไปด้วยแสงสว่างและความร่าเริงสดใส โอกาสใหม่ๆ เรื่องราวดีๆ ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานของความรัก ความร่าเริง คุณเหมือน กลับได้ไปเป็นเด็กอีกครั้ง คุณเหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ปาฏิหาริย์ของคุณในวันนี้คือการที่คุณ จะสดใสร่าเริง ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเองนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุด และคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ นิชาขอให้คุณพบความสุขความสำเร็จสมดังใจปรารถนาในทุกๆด้าน มั่งคั่งร่ำรวย มีความสุข และมีความรัก ความร่มเย็นในหัวใจในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ